อ่ะนะครับ วันนี้เราพามาดูท่านก๊อฟกับท่านน้ำพุนะครับ ท่านทั้งสอง
ท่านน้ำพุ
ได้เอาแมงคำมาเลี้ยงนะครับนะแต่ยำหยาบอยู่ครับผมนะครับ นะ เป็นไงก๊อฟวันนี้เลี้ยงแมงคำ นะ
ดีครับ
เก็บมาได้ใส่ก๊อฟ
ตามรถไฟนะ
ตามหลอดไฟเนาะวันนี้เราได้มาจากหลอดไฟเนาะวันนี้เนาะ ไหนได้เยอะไหม
เยอะครับ
เดี๋ยวตัวเมียตัวผู้ขายเรียบร้อยแล้วอันบ่
ได้เยอะ
เอาดูน้ำพุสิ
เยอะมาก
มานะ เก็บมาใส่น้ำพุของน้ำพุเนี่ย
เก็บมาแต่หุ้มหญ้า
ทุ่งหญ้า
แล้วก็นะครับมีแมงวัวด้วย
นะครับ มีแมงวัวแมงวัวเป็นยังไงอ่ะ
มันก็เป็นสี
ต้องเปลี่ยนเมียนเมียงคาม
เหมือน
สีน้ำ
สีออกยังไงไม่รู้ครับ
สีเทาๆเนาะ
ครับ
นะครับแล้วมีกี่เขานะแมงวัวเนี่ย
มี สีขาวครับ
ห้าไหม สี่หรือห้าก็
ครับ
ห้า
เขาไม่รู้ครับ
สี่หรือห้าไม่ได้นับเนาะ
ครับ
พูดนะเอ้ย
วันนี้ผมก็จับได้แต่รอโยนทิ้งไป
โยนทิ้งไว้ มันก็อยู่ดีแต่น้ำพุ เอาอย่างมาจับหลังคู่ไป
มันบินไป
เอาครับโอ้ย
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลก็จะบิน
เอาครับเอามาโชว์ที่ตัวผู้นะตัวใหญ่ๆกว่าเพื่อนนะ พูดนะ
อันนี้ตัวนี้ใหญ่
โอ้ตัวใหญ่ไปตัวนี้ อันนี้จับมาจากไฟใช่ไหมเนี่ย
ครับ
ไม่ว่าเหรียญไฟบ่ครับ
ครับ ไปเลยครับ
บินแล้ววันนี้โอ้ ครับ
ตัวไหนอ่ะ กูไปตัวไหนอ่ะ ไปตัวไหนอ่ะ
เนี่ยเอาน้ำพุก็ไม่ธรรมดานะครับพูนะเสือ
ครับมีแต่ตัวเมียเลย
มีตัวเมีย
ไม่มีตัวเล็กด้วยอ่ะ
ครับ น
หลายมากครับ
ภัสกลัวไหมนภัสกลัวไหมนภัสนะ
ไม่กลัวเลย
กลัว โปรแกรมกลัวไหม ไหนโปรแกรมมาจับกับพี่น้ำพุดูขอจับกับพี่น้ำพุดู เตะป้าโถ มันมียานเนาะโปรแกรมเนาะ
กูจะเจ็บอยู่นะ แต่ตัวนี้จะเจ็บ
คนนะ
ก็เจ็บแน่น
โอ้จับเนี่ยนี่เนาะคนนะเกาะน้ำเสือ
เหมือนเป็นที่นอนเลยครับ
เป็นที่นอนเนาะมันพักผ่อนอยู่หรือเปล่าน้ำพุ
ครับ ไม่รู้ครับ
พักผ่อนอยู่เนาะ เอาก็
ครับ
เอายังไม่กินมันนี่ก็ ยุ่งเสีย
อ้อยครับ
เอาอ้อยอีกแล้ว
เอากล้วยก็ได้ครับเพราะมันกินอ่ะ
นะครับ กล้วยเหรอ โอ
กล้ว้ยหรืออ้อยก็ได้
เหรอน
ว่า
ภัสเคยเลี้ยงเหรอ
สูแป้งไม่ได้
เหรอ
ผมเคยครับ
อะไรชุบแป้งไม่ได้โปรแกรม
แป้งต้องระบาดตัว
แป้งต้องมาทาตัว
เป็นมาครับโท
ครับโอ้ตัวใหญ่เดียวครอบครัว
ครับ
จะบ่ขายได้อยู่บ่ครอบแบบนี้
ขายได้อยู่ครับ
เอาวะ
ครับครับ
เอาฮะ
ครับผมก็จับได้
ต้องเอาไม้บรรทัดมาวัดเนาะ
ครับ
โอ้ตัวใหญ่เดียวครอบนี่ โอ้นะ ไปแล้วโอ้นะตัวเมียไปแล้วก๊อบเอ้ย เอา
โอ้ยไปปีนอยู่ตรงนั้นเลยไปเกาะตรงนั้น
เอา
อยู่ตรงนี้
แล้ว
เออ
ผมได้
ไป
ให้มันอยู่ตรงนั้นแหละ เอาผม
ครับหนู
โอ้กรอบคือหมานแต่ว่าได้ตัวบักใหญ่เลย
มาแล้วเรียบร้อย
แล้ววันไหนเขาจะมาซื้อให้เนี่ย
ไม่รู้ครับ
เหรอแล้วแต่รอบเหรอ
ครับเป็นรอบ
ไหนว่ามาทุกวันพุธ
เป็นวันครับ
เหรอ
โอ้
โอ้ย
ไปแล้ว
ไปละ
น้องปูเคยขายได้สุดกี่ตัวนะ
ก็
เย้
สองตัวครับ
สองตัวเนาะได้กี่บาทสองตัว
ได้ 101
ได้100ตัวละ50 บาทเหรอ
ครับครับตัวใหญ่
ตัวใหญ่เนาะเอาไปอีกแล้วตัว
แล้ว
โอ้
เมีย
ตัวน้อยบินนะคุณ
ไปอีกแล้ว
ไปครับมาหาหลังกูไปแล้ว
เออมันอยู่ตรงนั้นเลย
ไป
คุณนะโอ้เดี๋ยวมันก็มาเล่นไฟตอนเย็นเนาะครับเนาะ
เอาก่อน เดี๋ยว ครับ
ต้องมาเปิดไฟล่อมัน ครับ
ครับติดอยู่ตรงนั้นอ่ะ
เอาไม่ได้มันอยู่สูง ครับโอ้
เอาของพี่หูบินไป
ตัวไงตัวไงตัวนี้
ตัวเดียวแล้ว
ครับ
เดี๋ยวบินไปสองตัวก็ไม่รู้เพราะว่ามันตัวเล็กครับใช่
กับทำมือซี่เนาะครับเนาะ เอาบอกลาท่านผู้ชม สำหรับวันนี้ช่องอะไรนะ
วันนี้ช่องวะฮีผู้เดนอีสานอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ
พูดแล้วเอาก็มีอย่างที่ว่าครับแฟนคลับบอกครับโอ้ยคลิปได้ 2,000 กว่าวิวนะครับสุดยอดเลยพระเอกหนังเรานะครับ วันนี้ก็ไปหาแมงคามมาเล่นอีกนะครับโอ้
อะไรมันตัง
อีกแล
ยมันไม่เหวี่ยงเนาะกอบ้เนาะ
ว
เอามันคำมาเล่นกันอีกแล้วนี่
หาเล่นไป
มันหลายมากครับ
มันหลายมากนะครับ
ไม่เอาครับของไม่พูเยอะอ่ะ
กูนะลองดู เป็นยังไงทองมัน
นี่ครับ
มีหกขาเนาะ
ครับ
ตัวเมียเนี่ยเหมือนกันไหมก๊อฟเอามาดูดิ
ตัวเมียมันกัดยาก เอาออกยากครับ
แกะยากเลยวะ ใส่ลองดูโอ้ตัวใหญ่ตัวเมียก็ได้
เอาออก
เออ
แล้ว
เดี๋ยว รถซิกซี่
บิน
นั่นไงจะไปแล้ว
บินอีกแล้วบินอีกแล้ว โอ้ครับตัวนี้จะบินแล้ว
มันบินมันออกกำลังกายเนาะพี่น้ำพุออกมาเลี้ยงหมดนะ
เดี๋ยวกับกูเจอเลย
ตัวน่ะไต ไต ไหน อันนี้ตัวเมียเนาะ
มันเสียจับดิ
อ๋อหัวขาเหมือนกัน
อีกแล้ว
เอานะครับสำหรับวันนี้ก็
ถ้ามันพักของไม่ได้
พามา ดู ท่านก๊อฟกับท่านน้ำพุนะครับเนาะ วันนี้ขอพอที่นี้ครับผม